มาไลฟ์สดวันหยุดจ้า เบิ่งแน่ ลมอยู่ข้างหลังพี่น้องพุ้น เลยคือเขียวก็ขึ้นพึบพึบ โอ้ย ยามใดสิไปนำเขาดอก จะไปเสร็จไปถึงฝั่งแล้วก็ดีใจด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ้า ใช่ไหมลูก
เอาไว้ให้
จีผู้เฒ่า แฮงจังยายนี่ แฮงแต่งเป็นคนขี้หนาว เด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็อากาศส่ำนี้ก็พอดี เย็นสบายเขาว่าบ่ลูก ถามป้าป้าอาอา คุณตาคุณยายเหรอ หนาวบ่น้อ ไปให้ แดงจ้า ติดแดงสองซองสามซองพี่น้อง คันได้เข้าเบิ่งจักเทื่อ เข้าเบิ่งมื้อนั้นเห็นติดแดงก็เลยบ่อยากเบิ่งอีกเลยพี่น้อง บ่ได้อันนี้อิหยังพี่น้อง นั่งกอจออยู่นี่ล่ะ ใจให้กัน เฮ็ดเลี้ยวบ่นอ คันเฮ็ดเลี้ยวกะขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ รู้นะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ได้ส่ำนี้ก็ยายก็ดีใจสุดขีดแล้วพี่น้อง อีกอยู่ดอกพี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้าเด้อ ให้ยายแหน่เด้อ ไปนำกันเด้อพี่น้อง ไปช้าไปเร็วก็ขอให้ไปนำกันเด้อ ซอยกันไปนี่ล่ะ ชาวเลี้ยวเฮา เขาก็เว้าบ่ทันได้รู้เรื่องพอปานใดพี่น้อง จะ 8 ขวบแล้วจ้ะ กรุงเทพฯ กรุงไทย คือทางจังหวัดอื่น หนาวคือทางพี้บ่ ยายอยู่สกลนคร จะกลายมาเป็นเขียวอีก ไปอยู่กรุงเทพฯ เดือนหนึ่งอัน คือจังส่งอันจวดจวดอยู่ เจ้าทางหม่องอื่น ซุมเจ้าหนาวบ่น้อ ครับ เออ ถาม สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ยายอยู่ เอาไปหน้าบ้านเป็นตะม่วนคือหยังนี่ เขาบ่ได้ไปนำเขาเจ้าพี่น้อง เห็นเขาเที่ยงกัน มันบ่ติดแดงอะนะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ เดือนหนึ่งยายก็ได้ไล่ลงไปเดือนหนึ่ง ไล่ ยายก็ไล่ดูอยู่ มันก็ ที่เขามาเป็นกำลังใจ อย่าทำของย่า ไปซื้อกิน เพราะมันเย็น สวัสดีเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามายายขอบคุณเด้อจ้า
ได้จ้า
จ้า จ้าจ้า
ได้ จ้า
จ้าจ้ารู้แล้วลูกจ้า
จ้าจ้า
จ้าช่วงบ่ายๆก็เลยมานั่งไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะจ้ะขอไปนำจักคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ยายก็บ่เก่ง ค่าหลาน ได้ กี่คนก็ดีใจค่ะขอแต่ว่าเขามาทักทายกัน ให้กำลังมาอยู่บ้านละติดแดงบ่มีเวลาแม่ลูก คาแต่หลานคาแต่พระเอก มื้อนี้ก็เลยว่าเจ้าทั้งหมองอื่นซุมเจ้าหนาวบ่น้อ ครับ ถามนี่ว่างค่ะ ว่างอยู่ประมาณจักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วจักหน่อยก็ อาบน้ำให้หลาน ค่ำๆมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละ
จ้าจ้า
นอกจากหยุดเอาเอง ขอบคุณเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ หน่อย คลิปก็บ่ได้ไปหาน้ำเขาพี่น้องจักสิไปเอาทางไหนแน่ เพิ่นเป็นกระต่ายเลี้ยวคือกันบ่ คันเฮ็ดเลี้ยวยายก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อค่ะเด้อ ยายอยู่มาอยู่บ้านละติดแดงบ่มีเวลาแม่ลูก คาแต่หลานคาแต่พระเอก มื้อนี้ก็เลยว่ากัน ขึ้นไปขึ้นมาก็โอ้มันได้เฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว นี่ก็อยู่กับหลานน้อยเลี้ยวคือกันบ่ คันเฮ็ดเลี้ยวยายก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนุ่งยังนุ่งเสียกันหนาวนี่ ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ ทั้งบ้าน ผู้เฒ่า หนาวบ่น้อทางพุ่นคือสิหนาวทั่วหนากันอยู่นก สวัสดีครับตัว สวัสดีครับก่อน
เย้
สวัสดีครับเป็นไหม
เดี๋ยวเขาไป หน่อยเขา
สวัสดีครับแดงจ้า ติดแดงสองสองสามสองพี่น้องท่านได้เขาเบิ่งก็เทียเขาเบิ่งมื้อนั้นเห็นติดแดงก็เลยบ่อยากเบิ่งอีกเลยพี่น้อง บางคนก็ค้าขายบางคนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนยายก็ เฮ็ดไร่คือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายค่ะ นอกจากหยุดเอาเอง ขอบคุณเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ
ของหา
หาสมูเด้อหาสมูเด้อยังไง โอ้กินข้าวเด้อโอ้กินข้าวยังไม่ถึงเวลากินข้าว บางคนเพิ่งก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง กำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเด้อจ้ะ ขอบคุณครับจ้ะ จ้า อยู่เฮือนเราไปเฮ็ดเวียกแทน อยากไปเกี่ยวข้าวกันละลูกชาวนา สวัสดีนะคะ เอาอันนี้ย่าเห็นยังดึงเอาเลยเอาจักรยานเลยเอาจักรยานน้องเลยลูก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อถูกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ช่วงหนึ่ง เดือนเดียวมาอยู่บ้านยังไม่ทันได้พอเดือนอยู่แดงใจวาย งานหลายพี่น้อง บ้านนอกบ่ค่อยมีวันหยุดนำเขาเจ้าดอก ทำทุกวันนอกจากจะหยุดเอาเอง ขอบคุณมากๆค่ะ ให้คอได้น้ำเพิ่นนั่นบ่ติดแดงนะพี่น้อง อยู่อันนี่ซัวเสียนอยู่บ้านนอกซัวสิแล้ว แพ้ป่าแล้วยังพันในตากก็อาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบใบตะเวนเลยคันไปอาบค่ำไรก็ย่านเจ้าของ เย็นโพด ยิ่งไว้เนาะพี่น้อง แต่กี้คือจังซา ว่าสันสมัยอันยายเป็นสาวสัวสิได้กลับมาบ้าน ลมขนาดยามเว้นได้นี่ช่วงบ่ายๆก็ยังมีลมแห้งๆอยู่พี่น้อง ลมขนาดยามเว้นได้นี่ช่วงบ่ายๆก็ยังมีลมแห้งๆอยู่พี่น้อง ไปน้ำกันเด้อพี่น้องไปซาไปเร็วก็ขอให้ไปน้ำกันเด้อซอยกันไปนี่แหละเช้าเลี้ยวเฮา ไปน้ำกันเด้อพี่น้องไปซาไปเร็วก็ขอให้ไปน้ำกันเด้อซอยกันไปนี่แหละเช้าเลี้ยวเฮา นี่บ่ได้ไปเกี่ยวเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ไปทุ่ง พ่อใหญ่ก็ติดบ้าน บ้านไปสีเขาไป ยาบอกว่ากินข้าว กับ กำลังสิหัดเว้าได้แน่จักหน่อย สวัสดีครับตัว สวัสดีครับก่อน
เย้
สวัสดีครับเป็นไหม
เดี๋ยวเขาไป
สวัสดีครับ ครับครับรู้แล้วครับ เอาขอบคุณมากๆค่ะ ให้คอได้น้ำเพิ่นนั่นบ่ติดแดงนะพี่น้อง สวัสดีครับหรือยังครับ มาไลฟ์สดน้องกับน้องซูโม่อาอยู่ไหนคนอยู่ไหน สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยังเอาสวัสดีบ่ลูก ถามป้าป้าอาคุณตาคุณยายเหรอหนาวบ่นอ มีอะไรแนะนำก็แนะนำยายนำในเด้อจ้าเด้อ